ก็สวัสดีครับผม ก็วันนี้เนี่ยนะฮะผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยครับ น้องแว่นครับที่อยู่ tier S ใน tier list ของผมนะครับผม แล้วผมก็จะมีการแนะนำการใช้ rune ครับผมในตำแหน่ง center ฮะ เจ้าตัวชุนครับผมแล้วก็อาคังิเนาะ เอา2ตัวนี้ก่อนครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับไปครับ ก็มาครับมา เจอกับเจ้าตัวน้องแว่นครับหรือว่าชื่อเขาคือโยชิโนริวิยามาสุนะครับผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็มาครับมาถึงก็ต้องดู skill เขาก่อนเลยครับว่า skill เนี่ยเขาเป็นยังไงเนาะดู skill พื้นฐานของเขาก่อนครับ skill แรกครับมาฮะ กดเข้าไปเลยครับอันนี้ก็เป็น skill วิ่งเนาะครับวิ่งปกติครับ คือแบบทำให้วิ่งไวขึ้นเนาะของเจ้าตัวนี้นะฮะ แล้วก็ skill ต่อไปกระโดดชูตครับ เห็นไหมครับเขาจะกระโดดก่อนเนาะค่อยชูตต่อไปครับ เป็นการบล็อกครับ skill นี้เป็นการประกบนั่นเองครับเนาะ ต่อไปฮะ นี่ฮะเป็นการกระเถิบไปข้างหลังครับก็คือเหมือนหลบคนประกบนั่นเองครับ skill ต่อไปเป็น skill passive ครับดูไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็น ulti ของเขาเนาะ มาฮะ ปึ๊บ มีแบบเหมือนมี เรียกว่าอะไร sniper เขาเรียกเล็ง นักมือยิงหรือเปล่าเนี่ยต่อไปครับพรสวรรค์เลยฮะก็มาที่ skill แรกเลยครับ skill แรกของเขานะครับเห็นไหมฮะเป็นการวิ่งไวครับ จากวิ่งปกติใช่ไหมฮะ speed มันก็ speed เพิ่มเร็วขึ้นนั่นเองครับ ตัวเล็กแล้วยังพิ้วอีกนะฮะ เดี๋ยวก็มาดูที่ passive กันนะฮะ ของเขา passive ก็คือที่ผมไปแปลมาเนี่ยมันก็คือการวิ่งไม่มีบอลนั่นเองครับก็คือทำให้แบบเราวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองครับ เนาะพวก passive อะไรพวกนี้นะ ไปที่ skill ต่อไปเลยฮะ นะฮะ skill นี้เป็นการกระโดดชูตครับ เนาะ ปึ๊บกระโดดทำไมไม่รู้ มันเท่ <laughs> เห็นไหมครับก่อนที่จะชูตก็จะกระโดดก่อนนะกระโดดเสร็จแล้วก็จะชูตนะกระโดดเพื่อ ต่อไปครับ skill นี้ ผมเห็นในทัวร์นาเมนต์บ่อยบ้างครับคือแบบ มันเป็นการโยกหลอกเลยครับหลอกว่าจะชูตแต่ที่ไหนได้ครับไปทางขวาครับหรือยังครับยังไม่หมด นี่ฮะ โยกเสร็จ เอากระตุกครับเอาใหม่ครับ ต่อไปฮะ เป็นการโยกหลอกเสร็จสปินไปข้างหลังครับ เจ้าตัวนี้คือมี skill ยึกยัก แล้วยิ่งเขา up เนี่ยมันจะมี skill ถอยหลังทำให้ถอยหลังไกลขึ้นนะฮะ ก็มาที่สกิลสุดท้ายของช่องนี้นะ ก็สกิลนี้เขาจะหลอกว่าชูตครับแล้วก็ส่งบาสกลับไปหาเพื่อนข้างหลังฮะ ก็เจ้าพวกสกิลหลอกพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถไปพลิกแพลงเล่นกับเพื่อนได้ครับว่าแบบพอเราจะโยกหลอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องมี step นิดนึงครับ เนาะ พวก passive นี้ก็เป็นการเนี่ยครับผมแปลมาเป็นการชูตนะครับชูต ข้างบนนี่เป็นชูต2แต้มครับข้างล่างเป็นชูต3แต้ม ทั้งหมดเนี่ยมันจะมี 5% 3% แล้วก็ 2% ใช่ไหมครับรวมทั้งหมดเนี่ย 10% นะครับแล้วมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์การเข้าไม่ใช่แบบบวก1บวก2อะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบมันเยอะกว่านั่นเองครับ ก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ย มีอัตราการยิงเนี่ย แม่นนะฮะแล้วยังไม่รวมพวกลงพวกรูนอะไรอีกนะครับ คือเจ้าตัวนี้จะชูตเข้าบ่อยมากครับพวก3แต้มถ้าแบบมีตัวสกรีนดีๆเล่นกับเพื่อนดีๆนะ แล้วก็สกิลต่อไปเลยฮะสกิลนี้ทำให้การประกบของเราเนี่ยเดินไวขึ้นนั่นเองครับ อ่ะ มีสกิลป้องกันด้วยนะ เฮ้ยยังครับยังไม่หมด นี่อ่ะผมโคตรชอบสกิลนี้เลยดูดูตึ๊ดตึ๊ด ตัวเขาเล็กครับแล้วดูดิมันน่ารักอ่ะ ตะมุตะมิอ่ะดู <laughs> ต่อไปครับสกิลรูปตาปิดเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเหมือนรบกวนศัตรูนั่นเองครับพอเขาจะชูตเนี่ยแล้วเขาไปอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับจะเหมือนจะทำให้แบบรบกวนฝั่งนู้นทำให้ชูตไม่ค่อยเข้านั่นเองฮะ เจ้าตัวนี้ก็แบบไม่ต้องไปคอยบล็อกคอยอะไรเพราะเขาตัวเล็กครับ กดพวกสกิลรบกวนปั่นป่วนอะไรอย่างนี้มันจะดีกว่านะฮะเนาะเห็นไหมครับก็เป็นการเพิ่มการรบกวน passive เนี่ย บวก5บวก2บวกอะไรของเขาไปเนาะ โอเคครับไปที่สกิลต่อไปเลยฮะตัวนี้เป็น passive นะฮะทำให้ตอนวิ่งเนี่ยเราไวขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ดูจากรูปสกิลก็น่าจะรู้แล้วนะฮะ มาที่สกิลแถวที่4แล้วครับผม เจ้าสกิลนี้เป็นการ sprint ไปข้างหลังครับคือกระถอยหลังอะไรครับ เห็นไหมครับ กระเถิบมาแล้วยิ่งมันจะมี passive skill ติดตัวทำให้เขาเนี่ย ถอยหลังได้ไกลขึ้นนั่นเองครับคือเอาไว้ฉีกตัวประกบนั่นเองฮะนี่ครับ อันนี้จะเป็นการถอยมาเสร็จแล้วยิงเลยฮะ ก็แบบถ้าแบบรู้ว่าตัวประกบเนี่ยเขาอยู่ข้างหน้าอะไรประมาณเนี้ยเขาจะวิ่งเข้ามาถอยหลังมาเลยครับแล้วก็ยิงเลย แล้วยิ่ง passive ของเขาเนี่ยคือถอยหลังได้ไกลมากนะครับเนี่ยพวก passive อะไรเนาะ นี่ฮะบวกระยะ นี่บวก 0.5 ข้างบนเนี่ยจะเป็น 0.3 ครับก็เป็น 8 แล้วครับ คือแบบโอ้ ไกลอยู่นะฮะ เนาะ ไว้ฉีกตัวประกบดีๆนี่เองครับสกิลนี้เนาะ ก็พวก passive ที่ผมไปแปลมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการชูตแม่นขึ้นนะครับเห็นไหมฮะบวก5บวก3เลยคือเจ้าตัวนี้ไม่ต้องมีสกิล เหมือนเจ้าตัวจีนที่เป็นในทีมของเขาที่แบบต้องเปิดระยะวงอะไรใช่ไหมครับเจ้าตัวนี้ไม่ต้องเลยครับคือแบบ เขามี passive ช่วยเสริมในการยิงนี่ก็เป็นเหมือนกันครับเห็นไหมฮะ เป็นการ skill รองสุดท้ายเนี่ยคือเป็น passive ของเขาหมดเลยฮะ คือทำให้ตอนเขาชูตหรือว่าตอนอะไรเนี่ย คือเพิ่มพลังงานมากขึ้นนั่นเองครับ คือทำให้ใช้ ulti ได้บ่อยขึ้นนะ คือเจ้าตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่า การใช้ ulti ของเขาเนี่ย คือเพิ่มไวอยู่นะฮะ พวก passive ของเขาเนี่ยคือจะส่งเสริมด้านนี้นะครับส่งเสริมพวกในด้านการยิงของเขา เนาะนี่ฮะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยจะทำให้แบบ พลังงานของเขาเพิ่มไวมากขึ้นนั่นเองครับ เนาะ นี่ฮะก็ต่อไปเลยครับ ulti ของเขานั่นเองครับ อันนี้ก็ต้องไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะครับการยิง3แต้มเข้าไปนั่นเองครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ย บอกก่อนเลยว่า ulti เขาจะโดนบล็อกบ่อยมากครับคือถ้าจะใช้เนี่ยต้องฉีกตัวประกบออกมานิดนึงครับแล้วค่อยใช้เพราะว่ามันเดาทางง่ายอยู่ครับมันเหมือนการชูธรรมดาของเขาเลยอะแต่ต้องดูดีๆเนาะ นะฮะพวกนี้ก็เนี่ยครับ เป็น passive ของเขา ทำให้แบบพลังงานของเขาขึ้นไวนั่นเองครับพลังงานตอนใช้ ulti เนาะ skill ฝั่งนี้ก็จะเป็นการบล็อกครับ คือแบบมีโอกาสนะฮะ มีโอกาสที่จะ แบบ ป้องกันการบล็อก ก็จะประมาณนี้ครับเจ้าตัวนี้เนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวแว่นน้อยสไนสอย3แต้ม คือเจ้าตัวนี้เนี่ย คือแบบคือการชูดอะไรเรื่องการชูดอะไรของเขาเนี่ยคือไว้ใจได้เลยครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยพวก shooting guard ก็ต้องมีตัวสกรีนดีๆสักตัวหนึ่งครับเล่นกับเพื่อนเป็นทีมสักคนหนึ่งคือจะดีมากเลยครับเนาะแต่แนะนำนะครับถ้าจะหาตัวสกรีนเนี่ยสักตัวหนึ่ง PF ครับแล้วก็ skill ที่แนะนำเนี่ย skill ไม่ใช่ skill นี้ครับ skill นี้ เป็นการชูดหลอกนั่นเองครับคือจะเห็นบ่อยมากครับ skill นี้สามารถทำโอ้ไม่ใช่ครับ <laughs> อันไหนวะเดี๋ยวนะฮะ ผมหาก่อน มันเป็นการยกมือหลอกนั่นเองครับคือแบบยกมือหลอกเสร็จแล้วก็เถิบไปข้างๆอะไรประมาณนี้นะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ skill นี้ครับพวก skill เนี่ยครับหมดเลยเป็นการเนี่ยครับโยกเสร็จ บางทีเนี่ยโยกเสร็จจะยกว่าจะชูเสร็จโยกไปทางขวายกว่าจะชูโยกไปทางขวาโยกไปทางขวาอย่างเงี้ยครับโยกไปเรื่อยๆ แล้วก็บางทีก็ถอยหลังเสร็จแล้วก็ชูต คือเจ้าตัวนี้เหมาะมากๆเลยฮะที่จะแบบเอามาตัวทำแต้ม แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ที่ผมมองว่ามันดีเนี่ยแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันดีหรือเปล่าครับ เพื่อนๆคงแบบ จะรู้ได้ไงครับยังไม่ได้เล่นใช่ปะมันก็ต้องรอเข้าไทยใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่นานเกินรอครับเจ้าตัวนี้เนาะ ก็น่าจะมาแหละครับผมแต่ไม่รู้ว่าช่วงไหนเนาะ แล้วก็ที่ผมให้เขามาอยู่ใน TS ของผมเนี่ยก็คือ เขามี skill ยึกยักอยู่นะครับคือ skill ชูดหลอกนั่นเองนะครับแล้วมันสามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะนั่นแหละครับผมเลยคิดว่ามันมีประโยชน์มากครับแล้วมันก็มีประโยชน์จริงๆครับในทัวร์นาเมนต์อะเนาะ ก็มาที่เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับเรื่องรูนครับผมวันนี้ก็จะมาดูรูนของที่1ระดับประเทศของเซิร์ฟนี้นะฮะก็วันนี้ที่จะมาดูตัวละครก็คือชุนครับผมเดี๋ยวก่อนครับหาก่อนนี่ครับ ชุนกับอาคางิเนาะตัวแรกเราไปดูชุนกันเลยดีกว่าครับที่1ครับดูสถิติเขาก่อนเลยอย่างแรกดูว่าเขาเล่นตัวนี้บ่อยขนาดไหนเนาะ ก็เลื่อนดูครับ ก็มีเล่นบ้างครับแต่ก็เล่นเซนเตอร์ตัวอื่นนะส่วนใหญ่ก็เป็นตัวแว่นแล้วก็ตัวอื่นนะก็ไม่เป็นไรครับดูครับ 57% ครับเห็นไหมโอกาสชนะเขา ไปครับพรสวรรค์อะไรก็100เนาะเต็มหมด แล้วก็รูนของเขาก็จะประมาณนี้เลยครับ เนาะ ถ้าเพื่อนๆจะจัดตามแบบนี้ก็ตามสะดวกเลยครับแต่วันนี้เราจะมาดูรูนของ top 3นะครับก็คือ3คนแรกที่มีคะแนนสูงสุดเลยนะฮะ สูงสุดไม่ใช่สูงสุดใน rank นะครับสูงสุดระดับประเทศเลยนะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆดูไปนะครับเนาะ แล้วผมก็จะขอเกริ่นเลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์การเล่นไม่เหมือนกันเลยฮะจากที่ผมมาดูคร่าวๆมานะรูนก็จะแตกต่างกันบ้างนะ ก็มาคนที่2เลยครับอันดับที่2นะฮะ รูปน้องไก่ นี่ครับโอ้โหเมนหลักเขาเลยฮะตัวนี้มีตัวอื่นปนบ้างครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหดูเลยครับ MVP MVP คือเล่นเจ้าตัวนี้เมนหลักเลยฮะอัตราชนะ 59.55 ครับ เกือบ 60% เลยนะเยอะมากนะฮะนี่ก็จะเป็นรูนทั้งหมดของเขานะครับก็ตามนี้เลยฮะ ก็คลิปนี้ผมก็จะรีเสียงเอฟเฟกต์อะไรลงนะแล้วก็จะแบบเพิ่มความเร็วให้น้อยลงครับเดี๋ยวโดนบ่นครับคือแบบมันเร็วไปเนาะ ก็อะไรที่ผมปรับปรุงได้ก็จะปรับปรุงนะครับผมให้มันดีขึ้นนะถ้าเพื่อนๆ มี Comment อะไรที่ผมแบบ ไม่ชอบก็ Comment ไม่ได้เลยครับแต่ Comment ด้วยความสุภาพนะฮะเนาะ แล้วก็เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำตามนี้นะครับหรือว่าก๊อปปี้เขามาทั้งหมดเพื่อนๆสามารถสลับสับเปลี่ยนได้เลยครับเข้าทางแบบเข้ากับเทคนิคของตัวเองครับสามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะ มาครับเข้าคนที่3ต่อเลยบ่นเยอะเหลือเกินโธ่นี่ฮะคนที่3เป็นไงครับโอ้โห MVP เยอะจังวะคือตัวโอ้โหคือมันเล่นแต่ตัวเดียวเลยป่ะวะเนี่ยเล่นแต่ชุนตัวเดียวเลยครับนี่ครับอัตราชนะของเขา 56% นะก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องนะฮะพรสวรรค์ก็เต็มครับ รูนตามนี้เลยฮะผมก็จะไม่มาอธิบายนะครับว่าแบบมานั่งอ่านว่าจัมบวกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะว่า เรามาดูกัน2ตัวครับเดี๋ยวมันจะช้าเนาะฮะเนาะมันกินเวลาไปครับก็เดี๋ยวถ้ามันไม่แบบมันไม่นานมากเดี๋ยวผมก็จะแถมตัวอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็จบไปกับตัวชุนนะครับต่อไปครับอาคังงิครับผม ปึ๊บครับปรึบโอ้โหที่1ดูไม่ได้ครับเห็นไหมครับเขาปิดไว้เนาะ เรามาดูที่อันดับ2เลยครับเข้าไปครับ ดูสถิติเขาก่อนครับโอ้โห คือคนนี้เขาเหมือนเขาจะปั้นตัวใหม่ป่ะครับ เนาะดูดิ ก็จะมีเล่นบ้างนะฮะแต่ก็จะเล่นน้อยเนาะมาดูกันไหมครับเนาะ เขาก็เล่นอยู่นะฮะ ไปครับดูดีกว่าดูอัตราชนะครับโอ้โห 62% ครับนี่คืออันดับ2นะครับของประเทศนะ พรสวรรค์เต็มครับ นี่ครับรูนของเขาเนาะ นี่ก็จะเป็นอันดับ2ครับแบบที่1ถ้าเพื่อนๆจะจัดตามนี้ก็จัดตามนี้เลยครับเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ย คือมีในเซิร์ฟไทยหมดเลยเนาะ แล้วก็ผมก็จะไม่มากำหนดนะครับว่าต้องใช้ตามแบบคนเดียวผมก็จะให้แบบเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่า จะให้ดูแบบหลายๆคนอันที่1แบบที่1แบบที่2อันดับ1อันดับ2อันดับ3ประมาณนี้ครับ จะได้เป็นแบบแนวทางนะครับว่าแบบหลายๆคนเขาใช้แบบไหนแต่ละคนเนี่ยมีความถนัดแบบไหนอะไรยังไงนะ มาฮะต่อไปครับ อันดับที่3ครับผม ปรึบ เข้าไปครับอย่างแรกดูสถิติโอ้โห ปิดสถิติครับ อ่ะไม่เป็นไรครับดูอัตราการชนะครับ 59.88 เยอะมากนะฮะนี่รูนของเขาครับ ก็จัดตามนี้นะครับผมก็จะไม่พูดแล้วพูดเยอะแล้วครับเนาะ โดนบ่นอีกเฮ้ย ก็มาครับ อันที่4เลยครับผมอันดับที่4นะฮะ สถิติ ปิดอีกแล้ว ปิดเหลือเกินอัตราชนะโอ้โห 63% ครับโอ้โหคือคนนี้ อู้ คือเอาของจริงนะนี่ 63% นะครับเข้าไปดูเลยฮะพรสวรรค์เต็มครับนี่ครับรูนของเขา เพื่อนๆก็จัดตามเลยนะครับนะจัดตามนะครับ
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can
โอ้โหแค่นี้ก็15 นาทีแล้วครับเพื่อนๆสงสัยอีกตัวหนึ่งเนี่ยคงไม่ได้แล้วครับก็คงไว้คลิปหน้าเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย ก็กดติดตามไว้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับทุกคน